สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ช่อง Kaewta Family
ไปดูหน่อไม้
ไปเบิ่ง ช่วงนี้ฝ่าฝนดีเนาะกะสะอ้อน แนวกินหลาย
FC ไปเบิ่งคลิปเก็บเห็ดหมดแล้ววะ
แมน PFC ไปเบิ่งคลิปเก็บเห็ดมาแล้ววะอ๋อไปว่าไม่หยังนี่โอ้เนี่ย เวลาได้ถือเสียมเนาะเพิ่นก็สิอยู่มุมุมิมิบ่ได้เพิ่นก็สิหาอิหยังกลลกหญ้าลกค่านานบ่ทันไล่จอดอีกแล้ว รีวิวหน่อไม้บ้านแก้วตานะคะ ปลูกไว้เยอะหลายที่มากเลย ได้กินหน่อไม้เกือบทุกวันวันไหนคิดอะไรไม่ออกขึ้นหยังบ่ออกแม่พี่ๆจักว่าสิกินหยังก็นี่ล่ะค่ะย่างเข้าสวน
นี่ก็แม่นเลย
ย่างเข้าสวนก็ได้แล้วแนวกิน ได้ละหน่อไม้มีบ่ ฮะ
มันนี่นอกไผ่หนาม
นั่นแหละไผ่น้ำนี่ มีบ่ คือสิบ่มี คือบ่เห็น
ปลูกไว้หลายโพด
นี่ก็กกบกม่วงกกบกม่วงพี่ต้านแม่นบ่นี่
แม่น
โอ้กกบกม่วงพี่ต้านลงดินแล้ว จักหน่อยก็สิได้กินแล้ววะ
ว่านี่สูงแล้ว
สูงก็กลไม่ได้แล้ว
อืม
เบิ่งทางพี่เบิ่งทางพี่นี่ มีบ่ เบิ่งว่าพี่ฟุกสิมาซอย เพิ่นคือสิคิดว่าแม่สิอัน สับ กิ่งไผ่ให้เพิ่นกินได้นี่ เพิ่นมายืนโยกหัวอยู่นี่
ไม่เห็นอันนี้ไม่เห็น
ไม่มีหรือเปล่า มีไหม
มันต้องมาฝัง มันมีอยู่แต่มันขึ้นไปหมดแล้วเนี่ย
อ่า แสดงว่าอด ก่อนนี่เราบ่เคยมาเบิ่งเลยไงแม่ ก็ฝั่งนี้เราบ่เคยมากลเลยเดะพี่เห็นแต่เราสิมากลก็ยามไปเป็นแนวแซ่บให้ช้าง
อันนี้ก็อันนี้มันนั่นขึ้นหินแล้ว ใหญ่แล้ว
ขึ้นหิน
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
บอกว่าดินมาใส่สูง
ไป
ถ้าพุ่นก็แม่นอยู่ฟังพี่พุก
ไปเบิ่งว่า ไป
ไปบ่ได้
เอาอ้อมไปก็ได้ตัว
ติดพี่พุก
ติดพี่ฟุกก็ลูกชายแม่คือเก่า เบิ่ง ซุ้มหน้าห้องน้ำพ่อรุนแม่ต้อยลุยทำนะคะโอ้
นี่
นี่รอว่าตอนเนี้ยคือปลูกต้นไม้ไว้เยอะแยะเลย รอให้ต้นไม้โตสูงใหญ่โตแล้วก็เลื้อยคุม เลื้อยขึ้น หลังคาข้างบน รีวิวบ้านแก้วตาว่าซั่น ประโยชน์ของไผ่ นั้นมีหลายอย่าง ให้ช้างกินก็ได้คนกินก็ได้
เอาตรงนี้ไม่ง่ายดี
แล้วแต่
เนี่ย
ก้อนี่เนี่ยได้กินดุแฮงใดก้อนี่ จ้า
เอาไหนทีนี้
แล้วแต่แม่ เลือกเลยสิเอากอใด
เอาต้นนี้อยู่ใน แม่นบ่
ใด
เนี่ยก็แม่น
เอาเลย
อันนี้ว่าอยู่ในหนอใหญ่น้ำนี่วะ หาหน่อไม้ไปบ้านนี่อันนี้เป็นแม่งแล้วนี่
เออเอาเลยเดี๋ยวมันสิเป็นแมงเดี๋ยวเราสิบ่ได้กิน หูผู้แน่ คู่แล้วนั่น เอา <laughs> เออกะจังหวะผิด
โอ้ โหก็ใหญ่ดิ
ชูโชซิ
เนี่ย
เย่ได้แล้วหน่อไม้บ้านแก้วตา ได้มาแล้วหน่อหนึ่ง
หน่อเดียวมั้ง
เอาหน่อเดียวใช่ไหม เฮ็ดหยังกิน แม่สิเฮ็ดหยัง
นี่ก็ใช่นี่ โอ้เยอะนี่
โอ้กะปิได้เอาอัน แก่แท้อันใหญ่แท้
เนี่ยอันนี้ก็ใช่
ใช่ หน่อไม้หลายๆพี่น้อง
อืม
พี่น้อง
กินตลอดเลย
ซื้อคล้ายๆอันซุ่มเขารีวิว
นี่
ปลาให้ละได้เอิ้นพี่น้องนี่ไหม
นี่
หนึ่ง สองสามสี่
อืมข้างใน
ใส่อีก ห้า อันใดอีกข้างในหกอู้หลายแห้ง เดี๋ยวไปลักจอบเบิ่งอันก้อนนั้นบ่เกิดติแม่
นะ
ก้อพุ่นไหม
บ่เกิด
บ่เกิดเอาเสียดายเลยนึกว่าสิไปจอบเบิ่ง ใกล้เวลาได้ปลูกผักใหม่อีกแล้วนะคะนี่
แม่ปลูกแล้ว
แม่ปลูกอะไร
นางรักเขา
ไม่โอ้นางรัก
อันนี้ไม่เกิด
อันนี้ไม่มีปกติตัวเนี้ยจะออกเยอะมากออกดีด้วย กอใหญ่ด้วย
เจอแรง
เดี๋ยวฝนก็มาเดี๋ยวนี้ก็ได้
ที่จริงเขาหักเอาอย่างนี้นะไปแกง มันอร่อย
จริงเหรอ
อืม
เอาหนูเพิ่งเคยรู้ พี่กำลังหูพี่ก็บ่เคยเห็นแม่เอาไปกิน
ไปทุบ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  นี่เขาเรียกแขนงมันนี่ทุบทุบ
นะอันเนี้ย
หักมาว่าหักเลยเขาหักไป
อันนี้เหรอ
ต้น อืม
โอ้พี่กำลังหูพี่ก็บ่เคยเห็นแม่ เอาไปกิน ขะแนงไผ่
อืมนี่แหละอันนี้ก็ใช่ เนี่ย หนอนี่อร่อย
เอ้ยอย่าแย่งของพ่อดอยนะอย่าแย่งของป๋านะเบิ่งว่าเบิ่ง
หมาหิว
ป๋าหิว ไผ่ป๋า กินหน่อไม้ไหม
เนี่ยอันนี้เป็นหน่อไผ่เหลืองนะนี่
อันนี้ไผ่เหลืองของใครคะ
ของพี่
พี่เอ๋
เนี่ย สวยเลยอ่ะหน่อใหญ่ด้วย
สวยมาก นี่ ไผ่เหลืองนะคะไผ่เหลืองก็นี่รู้สึกว่าพอรุ่นเราสิสงวนไว้แห้งแต่ว่ามีมื้อนั้นลูกสาวเพชรแล้วว่าเพิ่น ย่างออกมาทางนอกเพิ่นมาดึงมาลกไปกินหน่อยนึงเบิ่งว่านี่เหียนไปหน่อยนึง อันนี้เป็นต้นที่พ่อรุ่นสงวนมากๆไม่ให้ใครแตะต้องเลยอยากให้มันโตใหญ่สูงสวย แต่ว่าเพิ่นกะ อัน ใหญ่ยากหน่อยนึง เพราะว่ามีแต่ผู้เล่ง สิลกไปกิน ไปละ เดี๋ยวสิโชว์กันก่อน
แกะเปลือก
ไปแกะเปลือกอีกว่าคือบ่เฮ็ดแกงเปอะ
บ่ได้หาใบยะๆ
น่าสิโชว์ฝีมือเฮ็ดแกงให้พี่ๆเบิ่งแหน่ ได้ๆก็อันให้ทายอันนี้แล้วก็ไปให้สุดได้ไหม
แม่ต้อยบ่ได้อันนั้นดิ
อยู่ไสเดี๋ยวสิไปหามาให้ บอกพ่อรุ่นก็ได้
อ้าวไปเอาอยู่เฮือนก็ติเนาะ
ให้พ่อรุ่นไปหามาให้
บัวหอมก็มี
บวบหอมนั่นแหละแนว
บ่มีแต่ฟักทอง
ฟักทองบ่ยาก
ใบนางรักก็มี บ่มีตอนน่ะ
ตอนหยังอ่ะ
ตอนหมู
บ่ยาก
เอานั้นมา
ฮะ
เอานั้นมาใส่
สิเศร้าแล้วติ
จะแกะ
อ๋อ นี่นะ เดี๋ยวก็ให้แม่ใหญ่ต้อยเล่าลงหน่อไม้ไปเด้อค่ะ
ดูช้างด้วยพี่นุชทำอะไรน่ะ
พาพี่ๆมารีวิวหน่อไม้เฮือนแก้วตา ก็ต้องขอบคุณพี่ๆ FC ที่ยังหันมาชม <laughs> ที่รับชมคลิปนี้นะคะ คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยมีช้างเท่าไหร่ก็แบบเล่นๆหัวๆไปนะพี่ๆเฮามาเบิ่งแต่ช้างเนาะเฮาก็มาเบิ่งชีวิตอันคนเลี้ยงช้างกันแน่เนาะ
เอากับพี่พึ่งก็ยังไปเบิ่งเก็บเห็ดเนาะไปเก็บเห็ดเห็ดเนาะ
เนาะพี่ๆก็ยังเบิ่งเก็บเห็ดเนาะเฮาก็อยากแบบว่า มีคลิปนะอันสนุกๆอันอื่นให้พี่ๆเบิ่งนำแหน่เบิ่งชีวิตควาญช้างเบิ่งเวลา
พี่หญิงไปเบิ่งเก็บเห็ด
เฮา อยู่เฮากินพี่หญิงพี่ใดอีกพี่เพิงนำบ่ผู้ใดอู้หลายคนอยู่มินว่าพี่ๆหลายคนคือสิเบิ่งอยู่แหละ เพราะว่ามันก็ม่วนเนาะเฮาก็อยากมาแชร์ชีวิตควาญช้างนำเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ มินขอลาไปก่อนค่ะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ